รื้อของมัน
โยนเออโยนจานเออจานบิน
<laughs>
จานบินจานล่อน
ทำอะไรในบ้านเลยวะเนี่ย
ทุกมัน
เฮ้ย
เฮ้ยมา
มาต่อ
เฮ้ยมันมา
ทุกคนหันหน้ามาทางนี้ฉันมีเรื่องบางอย่างจะบอกพวก
อ่า
อะไรอ่ะ
นาย เอาล่ะให้ทุกคนตั้งนะโมสามจบเพราะว่าตอนนี้เราไม่เจอผีซาดาโกะเลยขอให้ทุกคนช่วยการบูชาซาดาโกะกันด้วยน
อืม
นะโม
ะ
ส
ตัสสะนะ
ได้โปร
า
โมตัสสะ
ดขอให้ครั้งนี้เราได้เจอเธอด้วยเถิด
นะโมตัสสะ
โอ
โอ
<laughs>
้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็น้ไร
เฮ้ยพี่
ไม่ต้องอะไร
อะไรครับ
แจมีทริค
ว่า
เดี๋ยว
trick or treat เหรอ
ไปหน้าบ้านใช่ป่ะพี่แป้แล้วพี่แป้พูดภาษาญี่ปุ่นใส่มันเผื่อมันจะออกเพราะมันเป็นคนญี่ปุ่นนี่
เฮ้ย
เออไปดิพี่
เออ ใช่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 
หารเลยเหรอ
มามามาเลี้ยงหน้ากระดาน
อูมามิเดคุซึงิซูเนโอ
ปวดหัวเลย
<laughs> ดีมาก Jubjang ขอพรขอพรก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยมาบ้านนี้แล้วเราเจอผีหลายตัวมากๆเลยนะ
ใช
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นลูกของซาดาโกะนะคะแล้วก็มี
่
อุ้ย
ผีไอตัวอ้วนๆด้วยโอ้โหเจอเยอะมากแป้งว่าบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านเฮี้ยนสุดๆนะนี่ชาลีอยู่ที่ไหน
อ่า อืม
ชาเลสชาเลส
เอาชาเลต
อย่าไปเรียกชาลีเดี๋ยวมันเป็นผู้ชายพี่
อ๋อโอเคได้
เออ
Where are you
ไม่บอก
ตอนนี้แป้งจะค่อยๆคุยกับมันไปเรื่อยๆนะคะ ห้องนี้ เฮ้ยทุกคนทุกคนเจอตุ๊กตาวูดูอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหอยู่
วูดู
พี่เขาอยากรู้ว่า
วูดู
เผื่อว่ามันจะนำทางให้เราไปหาตัวซาดาโกะได้
เฮ้ยเอาเลยเลยเลย
เอานะ
พูดกับมันก่อนว่าวูดูช่วยพาเราไปหาซาดาโกะที
วูดูช่วยพาเราไปหาซาดาโกะหรือจูออนที
ได้ได้ เฮ้ยมันตอบด้วยอ่ะ
ใช่มันตอบด้วยพี่
นั่น
เฮ้ยตอบเสียงเหมือน
เสียง
Jubjang มากเลย
เสียง แม่
ปวด
ไปแล้วนะ
ลองโยน
หัวเลย
หนึ่ง
มันไปดู
สองฮึบ
เฮ้ยมันไม่ตอบเอ้ยมัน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 ค่อยๆขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ย
ว่าคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยอยู่ในห้องวูดูเอาล่ะห้องนี้เป็นไงบ้างอุณหภูมิ
อืม
เงียบครับกริบมากห้องนั้น
ปกติค่ะปกติมากๆ
ไม่มีอะไรเลย
งั้นเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูชั้นบนดีกว่าปะ
พี่มือว่างป่ะถือน้องไปด้วยดิสงสารน้องน้องอยู่คนเดียว
เฮ้ยตรงนี้ตรงตรงตรงนี้หกเจ็ด
เฮ้ยจริงปะ
ตรงไหน
ทางเดินเหรอ
หน้าห้องอ่ะ
เฮ้ยห้องนี้
เฮ้ยฉันได้ยินเมื่อกี้ฉันได้ยิน
ห้องห้องห้องนี้ว่ะ
ห้องนี้เลยห้องนี้เลย
เสียงหัวใจนิดหน่อยด้วยอะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ครับ
ว้าวขอบคุณพระเจ้าที่ทำเอ้ยมันมีวูดูอีกตัวหนึ่ง
ขอตั้งกล้องแป๊บเฮ้ย เฮ้ยทำไมน้องอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันใช่วูดูตัวเดียวกันเปล่าเฮ้ย
เออ
คนละ
มีสอง
มันมัน
ตัว
ตัว
วิ่งมาเปล่า
มีหน้าอะไรอีกตัวหนึ่งมันนั่งมองอยู่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับไปที่รถแล้วก็ไปเอาพวกของที่จำเป็นมาดีกว่า
ปะ
เฮ้ยเออ ghost orb ครับมี ghost orb ครับ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เฮ้ย
จริงป่ะ
ห้องนี้ห้องนี้เมื่อกี้เห็นเลยเมื่อกี้เห็นเลยขนาดเปิดไฟสว่างนี้
ไหนวะ เฮ้ยมี
เฮ้ย
ก็ยังเห็น
มีมีจริงมีจริงมีจริง
เฮ้ยเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกันตรงตรงไอเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
คุณคุณลองเสื้อคุณลองเสื้อ
ไอตัวหุ่นรองเสื้อเลยอะ ทุกคนมาตรงนี้ได้ นี่นี่นี่เรามาดูน้องจากฝั่งนี้ได้ เพราะว่าห้อง
ได้ได้
โอ้โห
มันใกล้ๆเองใช่ปะ ห้องนี้เลยห้องนี้เลย
จะดู ห้องนี้เลยเหรอ
ห้องนี้เลย
จ้าเอ
ฮัลโหล สงสัยต้องการแบบการเปิดตัวสุดอลังการ มาพวกเราเข้าไปให้มันแห่สักทีสอง
โอเค
ปะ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 
ที กลับเข้ามาในห้องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะวางไม้กางเขนลงไปค่ะ แล้วก็หนังสือกับเกลือโรยตามรอบๆห้องไปเลย
อุ้ย
ยิ่งโรยมากยิ่งดี หุย เมื่อกี้ไฟมันติดติดดับดับๆปะตรงห้องฝั่งนู้นอะ
อืม
อืม
นิดนึงนะนิดนึง
นิดนึง
โรยให้ทั่วฮะ
อี เอ็ม เอฟ อยู่ตรงนี้นะคะ มีการวางไว้อยู่
ไม่ดังเลยครับ
เอาล่ะ ผีอาจจะไม่รู้ว่าเราอยู่ในห้องนี้ ชาว Charles Charles talk to me โอเค ปิดประตูไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไฟกระพริบ
อุ้ยอุ้ย
มีไฟกระพริบอยู่ เราจะลอง เอ้ยเอ้ยรอยเท้ามาแล้ว รอยเท้ามาแล้ว
อุ้ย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 
เฮ้ยเหยียบว่ะ
เฮ้ย นี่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 
เฮ้ยนี่
มันมาจากไหนอะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยครับ
อืม
เฮ้ย มันมาจากห้องนั้นทุกคน
มันกำลังเดินไปมันเดินไป
นี่เส้นทางการเดินทางเลย
ไม่ใช่รองเท้าอยู่แถวนี้
ว้าว เราได้อัญเชิญเขามาในห้องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
แล้วมันเดินวนๆด้วย
ออกมาเถอะจูออน
จวน
ซาราโกะเรียกซาราโกะ
ซาดาโก
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นพี่แป้ง
อาฮิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบรักจากธรรมชาติ เฮ้ย
อะ
อะไร
มันปิดไฟเลยอะ
เฮ้ยแสดงว่ามันฟังรู้เรื่องพี่แป้งต้องพูดภาษาญี่ปุ่น
มันไม่ชอบไง
มากุโร
เฮ้ย
ซาดาโก เตางอยโต
ฉันชอบปากุโร่เหรอ
อูนิได้ป่ะอูนิอูนิอยากกิน
เฮ้ย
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 พี่ไม้
ไปไหนวะ
มันขึ้นไปนู่นแล้ว
ตุ๊กตาวูดูขึ้นไปข้างบน ตรงรูป
โอ้โห
เฮ้ย
พี่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ผีชัวร์แปลว่าผีทำชัวร์ ไหนลองอีกตัวดิ มันจะไปหาเพื่อนมันปะ
โดนแล้วนะ
น้องไม่อยาก I believe I can เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหายไป
อุ้ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ย โอ้ยตุ๊กตาน้องตาแดงก่ำเลยกระดาน ouija น่าจะอยู่ในห้องไฟหรือเปล่านะ
ปาไปดู
ลองไปดูสิ ชึบ
มีโอกาสเป็นไปได้
มีโอกาสสูงมากไม่ก็อาจจะอยู่ในห้องนอนที่ไหนสักที่หนึ่ง ไม่มีครับในห้องนี้ไม่มีกระดานเลย
No
แล้วก็ไฟน่าจะอยู่อีกห้องหนึ่งด้วยห้องข้างล่างค่ะใกล้ๆห้องครัว
ใช่ไฟอยู่ไฟอยู่ห้องข้างล่างค่ะพี่หมายทำอะไรอะ
ปะ
ไปรื้อของเขาทำไมเนี่ย
หรือมันเผื่อมันจะโกรธไงนี่ไง
เฮ้ยมันมาพี่
เฮ้ย
โกรธโกรธจริง
เฮ้ยมันโกรธมันโกรธ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันโกรธจริงมันโกรธจริง
ตัวอะไรวะ
ตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ อุ้ย เอาแล้ว
ตัวอะไรอะ
ไม่รู้
การเล่นตุ๊กตาการโยนของทำให้ผีในบ้านนี้ค่อนข้างโกรธ มันคือตัวอะไร Show us เฮ้ยหนูเรียกมาแล้วหนูเรียกมาแล้วเรายังพอมีที่จุกอยู่ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยผีผู้ชายผีผู้ชายตาแดงตาแดงตาแดงเฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูหนีเลย
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
ไปเร็ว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 มากเร็วมากเร็วมากเปิดประตูดิเปิดประตู ไปลงข้างล่างลงข้างล่างอ้ายเข้าตา
อีก อีกแล้ว
ย
พี่แป้ง
ไม่ อุ้ยผีใส่สูทอุ้ยหน้าตาแบบมีหนองอะเต็มหน้าเลยอะ
อ๋อน่าจะเป็นไอ้ไอ้ที่ถือขวานไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไอ้ตัวนั้น
ตอนนี้ขาด อี เอ็ม เอฟ กับ Freezing ปะเข้ากัน
อ่า
มามามาเข้ามาเลยเดี๋ยวดูต้นทางให้
ถ่ายรูปมาเลยพี่เตรียมถ่ายรูปถ่ายรูปขอเฮ้อะอีกนิดเดียวเองจะผ่านแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรตึกๆวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมัน freezing ป่ะพี่
ไม่สี่องศา ถืออยู่เนี่ย
มันก็ไม่แล้วห้องนู้นนะห้องนู้นนะ
ห้องนี้เหรอหกองศาค่ะ
อืม แจ้งว่านะ
<laughs>
เราไปนอกห้องดีกว่าพี่ไปด้วยกันเนี่ยแหละเราอยู่ในนี้มันน่าไม่น่าจะเกิด เราน่าจะต้องไปนอกห้องน่าจะเป็นการเกิดของเฉด เราจะต้องได้รูปมัน
แต่ไม้กางเขนหายนะ
ผม
อืม
ผมหยิบไปวางไว้ที่อื่น
เราอยู่ในครัวเราในครัวเราจุกได้
อ๋อ
คือไม่รู้ว่าเพราะไม้กางเขนหรือเปล่ามันเลยแบบไม่เกิดที
นี่ครัวอยู่นี่ครัวอยู่นี่
อ
อ่ะ
อาจจะคุมื
ม
เดี๋ยวเราจะได้จุก
คุมจุดเกิดมันเกินไป
ในครัว
อุ้ยแต่เมื่อกี้นี่จุกก็จุกไม่รอดนะผีตัวนี้คือเร็วมาก
หรือครัวแม่ง
เฮ้ย
เอาเลยพี่ไม้ รื้อเลยทำให้มันกระจัดกระจายทำให้มันแค้นเอาแตงกวาดองมันโยน
เอ้ย อุ๊ย ใครทำอะไร
ให้มันคุ้มกับการที่มันฆ่าหนู
แตงกวา แตงกวาดองหยิบไม่ได้
โยนแตงกวาดองโยนขวดโยนโทรศัพท์โยนเก้าอี้ปาไปได้หมด หม้อไหกระมัง
<laughs> รื้อบ้านมัน
โยนไป
รื้อมันรื้อบ้านมัน
ยกเขาบ้านมัน เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ยมันมามันมามันมา
อุ้ยมามา พี่พี่พี่อย่าพึ่ง
ถือ อี เอ็มเอฟ ไว้ด้วยครับถืออี เอ็ม เอฟ ไว้ด้วย
พี่อย่าพึ่งดิรอด้วยดิ
<laughs> มันมาว่ะพอรื้อบ้านแล้วมันมาเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่อย่าทำแบบนี้
เออ เทคนิคใหม่อะเนี่ย เดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวพี่บอกพี่กำลังดูต้นทางให้อยู่ถือ อี เอ็ม เอฟ ไปเลยครับ
อี เอ็ม เอฟ อยู่ไหนวะพี่ มามายังมายัง
อ้าว
ยังยังไม่มายังไม่มา เฮ้ยมันไม่โผล่ห้องไหนเลยอะ
ไหนอยู่ไหนอะ
มันไม่ได้ออกมาจากห้องเกิดแล้วก็ไม่ได้ออกมาจากห้องบันไดแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนอะไหนอะผี
เมื่อกี้ได้ยินเสียงกดเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วออกแอบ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 
อุ้ยอุ้ยแอบไม่ทันแอบไม่ทันจะแอบไม่ทัน
แอบเลยแอบเลยจะเข้าห้องครัวจะเข้าห้องครัวเข้าห้องครัว
อ้ายปิดประตูปิดประตูปิดประตู
อุ้ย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 
อะไรวะ
อุ้ยเดิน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 มาเดินมาเดินมาอุ้ยเดินเร็วมาก
เร็วเหรอ
เฮ้ยเอ้ยเข้าห้องนั้นมันจะเหมือนจะเข้าห้องนั้นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเมื่อกี้มันเดินมาเกือบเข้าห้องนี้อ่ะ อี เอ็ม เอฟ มีขึ้นปะ
ไม่ขึ้นเลยพี่ไม่ขึ้นสักจุดเลย
โห
มันต้องอยู่นอกห้องเห็นป่ะถ้าเราไปอยู่รวมกันห้องนั้นมันไม่เกิด
ย
มันต้องอยู่ข้างนอก
ก็น่าเป็นเฉดอย่างนั้นนะ
พี่แต่ว่าเมื่อกี้พี่ไม่ยอมจู้กับเจพี่เข้าห้องหนีกันไปหมดเลยอ่ะ
อุ้ยจะบอกว่าจุกจุกไม่น่ารอดเร็วมาก
เอาพี่ก็
จริงเหรอ
ตัวนี้เดินเร็วมากครับ งั้นแสดงว่าแป้งคิดว่าน่าจะเฉดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าห้องที่เราอยู่อ่ะมันไม่
โอเค
freezing temperature เลยครับ
อุ้ยอุ้ย
ถ่ายรูปป่ะหันหน้ามา
ถ้าอยากถ่ายรูปอ่ะ จุ๊บแจงเดินเข้าไปแล้วรอถือกล้องเลยจุกจุกถือกล้อง
แต่แจงแจงตายไงพี่แจงตายก็พันหนึ่งนะรอบเนี้ย
จะถ่ายรูป จะถ่ายรูปเหรอหันหน้ามา
พี่กิจก็จะโยนใส่แจง
อ่า ถ่ายให้แล้ว
ไม่งั้นอีกสักรอบนึงแล้วก็ ให้ตัวตายตัวแทนปะ
พี่กิจ
ผมถ่ายวิดีโอให้ด้วย
พี่กิจเอาของมาเยอะปะ
หมดตัวเหมือนกันอะ
พี่ไม้ปะจุ๊บแจงกับพี่ไม้
ไม่แจงก็เอาของมาหมดตัวเหมือนกันนะพี่
co-op พี่ไม้อะมันไม่ได้เอาของมาเชื่อพี่ดิ
พี่ไหมน้องเป็นคน
เฮ้ยเอามาเอามาตั้งสามชิ้น
โอ้โห
หืมพี่ไม้สามชิ้นเทียบไม่ได้กับพันกว่าบาท ไปเข้าไปเลย
ไม่มันก็เสี่ยงกันนะเพราะว่าไม่รู้ว่า บางทีมันอาจจะเดินผ่านพี่แบบจุ๊บแจงกันเลย
ไม่เป็นไร
ไม่หรอก
มันเอาพี่แหละแจงรู้
อย่างน้อยก็รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองปะ
รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่มีภาพผี
ไปพี่ไม้รื้อของ
หรือของมัน
นี่โยนกล้องทิ้งให้
รื้อของไปกินรื้อของทำมันโกรธให้มันแค้น
หยิบกระถางต้นไม้ไม่ได้ไงวะ
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษรื้อของ อันนั้นมันไม่ใช่ของมันที่ของเราไอ้กล้องนี่ของเรา โยนเออโยนจานเออจานบิน จานบินจานล่อน
ทำอะไรในบ้านเลยวะเนี่ย
ทุกอย่าง
เฮ้ย
หยิบไม่
มันมีอะไร
เอา
ได้แล้ววะ
เอามันออกให้หมดต้องมนต้องไม้กินให้หมด
ไม่ออกนักใช่ไหมลื้อของแม่งปาของมันเออ
ไม่ต้องลง
เอาให้กระจัดกระจายเอาหม้อหม้อด้วยหม้อ
เอออย่างนั้นแหละ เออ ทุกอย่างอะทุกอย่างที่มีหูตอนนี้คือแบบนึกว่าโปรโตไกด์อะแต่ไม่ใช่ โปรโตคน
เราเอง
เฮ้ยอย่าลืมแต่ห้องนี้ห้องเก็บของด้วยพี่ไม้ไป
พี่ พี่พี่ต้องถ่ายรูปให้ได้นะอย่าอย่าเข้าห้องไม่ต้องเข้าห้องห้องเนี่ยไม่ต้องเข้าเลย
พี่ก็ตอนแรกพี่ก็จะพี่จะวิ่งออกไปจุ๊บแจงปิดประตูใส่หน้าพี่
พี่กิ พี่กิไปเอาหมีออกมาทำไม
<laughs> โปรโตไกด์โปรโตไกด์
พี่กิ
เฮ้ยพี่ไม้นี่รื้อรื้อยันห้องกินข้าวด้านนอกดูดิ จุ๊บแจงมาดูดิโห โอ้โห
ไหนขอดูหน่อย
โอ้
หรือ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 
รื้อให้หมด
รื้อทุกอย่างรื้อยันเตาผิง
รำคาญมึงแล้วเนี่ย
เฮ้ย
รื้อให้หมด
น่ารำคาญ
คือมันไม่ออกนาทีไอ้
ตีห้าแล้วอยากนอน รื้อมันมีของไหนอีก จุ๊บแจงในระหว่างรื้อจุ๊บแจงพูดไปด้วย
ไหน
เครื่องคุยอยู่ในห้อง
เอา คุยแบบปกติได้โอ้โหของ
Come on
เอาจริงๆป่ะ แปลว่านะ Paranormal นี่ต้องสร้างภาคต่ออะ เจอแบบเนี้ย
<laughs>
โยนของขนาดนี้
เออ
มันเริ่มปิดไฟแล้วพี่มันปิดไฟไล่เรา
มันอยู่ในบ้าน
มันบอกกลับไปสักทีเถอะ
เออ
อืม
รำคาญแล้ว
พี่ดูต้นทางให้ ถ้ามันมา
เฮ้ยเฮ้ยมันมาอู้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 พี่ไม้อย่าเข้าห้องพี่ไม้อย่าเข้าห้องจุ๊กพี่ไม้จุ๊กพี่ไม้จุ๊กมานี่มานี่มานี่อยู่รอบโต๊ะอยู่
มาแล้วมาแล้ว
พี่กิตอยู่
รอบโต๊ะ
ไหนวะ
ไหนพี่กิต
พี่กิตอยู่ข้างแจงพี่กิตเตรียมถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อู้อู้อู้
มาแล้วครับกำลังเข้าห้องครัวครับกำลังเข้า
เฮ้ยเฮ้ย
อู้
ห้องครัวมาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วมาแล้ว
อู้ อู้
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
เอ้าแล้วพี่ไม้เดินไปหามันทำไมอะ
เอ้าทำไมไปโดนโดนมันคนทำไมเออ
เออพี่กิตถ่ายศพถ่ายศพ
เหมือนง่วงอ่ะเหมือนพี่ไม้ง่วงอ่ะ
กูถ่ายนะกูถ่ายไม่ได้
อ้าวผมให้คุณถ่ายไง
กูถ่ายไม่ได้ มันถ่ายไม่ได้
ไม่มันจะหายตัวถ้าแบบมันไปจับใครสักคนโอ้โหไอ้นี่เหมือนง่วงอ่ะ
โถ
พี่ไม้เหมือนแบบ เหมือนทิ้งชีวิตอ่ะ
พี่กิ
ผม
คุณทำอย่างนี้
ตไหวปะ
ก็จะให้คุณถ่าย
ได้ยังไง
พี่กิตไหวปะสองคน
ไหว
มันมันจุกเอาพี่ไม้มันจุกได้
มันเหลือ
อ๋อเหรอ
เออ
ไอ้ไอ้นี่มันเทเกมโยนเกมแล้วมันโยน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาบ่อยมันมาบ่อยมายังมายัง
ผมก็เข้าใจผิด
มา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 เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้
กล้องเหลือใบเดียวกล้องเหลือใบเดียว
มาแล้วครับมาแล้วครับออกจากจุดเกิดแล้วครับเตรียมตัวจุกเตรียมตัวจุกเดินเข้าห้องแล้วครับเดินเดินแล้วครับเดินแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยมันมาเป็นเงาพี่มันมาเป็นเงา
มาแล้วมาแล้วถ่ายเลยถ่ายเลย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เดินเร็วมากเดินเร็วมาก
เอา เอาเฮ้ยมันมันเป็นมันเป็นเงามองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็น
เออไม่เป็นเงาอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้ ย
ผมบอกเลยให้คุณกลับตั้งแต่แรก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันเป็น
ยกตี
สูญเสียไปก็เท่าไหร่กับคำว่าอยากถ่ายรูปผีกลับเลย กลับเลยเชด
สิบบาท
โหเสียดายเมื่อกี้พี่ใหม่ไม่น่าเดินไปหามันเลยอะ
โอ้
จริงคุณก็ถ่ายติดนะ
เราไม่รอด้วย คือเขาไปโดยที่ไม่รอด้วยเราเป็นวิญญาณสัมภเวสี
<laughs>
No
คือคุณอะถ่ายมีรูปผีแต่แบบมันไม่ขึ้นคำว่าโกด
เออ งงชิบหาย
อ๋อเออ
ถ่ายติดนะ
มาครับผมกลับบ้านมาพร้อมกับน้ำตาที่รินไหล
ได้นี่นี่ไง โฟ
สิบห้าบาท
ได้ยี่สิบบาท อุ้ยทำให้พี่ได้เยอะกว่าจุ๊บแจง
ทำไมพี่ผมได้ยี่สิบบาทวะ